สวัสดีสบายดีค่ะ ฉันจันดาวแซบซี้ด Channel ค่ะ มื้อนี้มารีวิวอาหารที่ร้านนะจ๊ะ หลังจากที่ เก็บข้าวเก็บของเก็บ วัตถุดิบมาจากบ้านนะคะเนาะ หลังจากเก็บวัตถุดิบมาจากบ้าน มื้อนี้ก็เปิดร้านมื้อแรกนะจ๊ะเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ แต่มีแนวสมแนวสมสมนั่นนะพี่น้องเอ้ย จะแนวสมสม มีบักม่วงบักม่วงนี่ก็เด็ดมาจาก ต้นใหม่ๆเลยจ้ะ นี่บักม่วงบักม่วงน้อยบักม่วงน้ำดอกไม้ เก็บมาจากบ้าน สลิงปิ่ง นี่นะเนาะค่ะนะ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นยำผลไม้เนาะ ยำผลไม้ตะลิงปิ่งก็ยังเป็นงาอยู่ <laughs> เก็บมาใหม่ๆค่ะ อยากขายอยากขาย อยากขายแห้งพวก ยำของเปรี้ยวเนาะก็มีพวกน้ำปลาหวานนะจ๊ะ ของเปรี้ยวน้ำปลาหวานยำผลไม้มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ ใส่ได้เบิดเลยนะ มีของยำมีตำบักหุ่ง ผักมีหยังเนาะ พาเบิง ลืมบอกว่า ผักหวานกับมีจ้ะ มีเห็ดมีแกงเห็ดแกงผักหวานนะคะนะ แกงเห็ดแกงผักหวานนี่ผักหวานมาจากเขาใหญ่เลยจ้ะเด้อ อันนี้บ่ได้เก็บนะจ๊ะนี่ซื้อมาเด้อจ้ะเด้อ ซื้อข้าเจ้ามาบ่ได้เก็บค่ะบ่มีให้เก็บจ้ะ ต้องไปเก็บบนเขาเท่านั้นนะจ๊ะเด้อ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะจ๊ะเด้อ
ตะลิงปิงอ่ะ
ตะลิงปิงเก็บเก็บจากสวน
เก็บมาจากสวนที่ไหนเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ
กลางดง มาเด้อค่ะเด้อค่ะมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาป้าเพนสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าซื้ออะไรอะป้าเพน
สนใจมาเด้อค่ะเด้อราคาอาหารกับบ่แพงนะคะ เริ่มต้นที่สามสิบเก้าบาทนะคะนะ ตับหุ่งสามสิบเก้ายำหกสิบเก้า แล้วค่ะนะ พวกยำพวกตำ ยำก็มี ปลาหมึกข้าวในใส่ปลาหมึกหอมเนาะปลาหมึกหอมปลาหมึกกล้วยอะจ้ะ ปลาหมึกหอมปลาหมึกกล้วยแต่มื้อนี้ใส่ปลาหมึกหอม แล้วก็มีกับ กุ้งสดนะคะเนาะ มีกุ้งสดตำกุ้งสดยำกุ้งสดกุ้งแช่น้ำปลาได้เบิดจ้ะแล้วก็มีเล็บมือนางเนาะ มีเล็บมือนางมีตำซุปเปอร์เนาะ มียำสารพัดยำนะคะเนาะ อิสลามกินได้เด้อจ้ะในไก่ยอเด้อจ้ะเด้อ อิสลามมากินได้ ก้อยหอยก็มีเด้อค่ะก้อยหอยราคาก็บ่แพง และเฮาก็ เข้าร่วมโครงการของรัฐบาลนะคะนะนี่เราชนะ คนละครึ่ง ใส่ได้ค่ะใส่ได้ ใส่โครงการของรัฐบาลได้ อยากให้ทุกคนเห็นนะ ใส่อุดหนุนในเด้อจ้ะเด้อ ใส่อุดหนุนแน่ อันนี้บะเขียกะไม่ไหมจาก จากไฮนะคะนะ ไม่ไหมจากไฮ อัน ที่ทายก็ทายลง YouTube ลงแล้วแต่ว่ามันหลายค่ะผลทายบ่เบิด มาเด้อค่ะเด้อตะลิ่งปีนี่ก็เก็บจาก ต้นมาใหม่ๆเลย มาเด้อ นี่องุ่นไร่เม็ด ตำกล้วยตำบักม่วงตำบักแตง ยำแกงเห็ด แกงหน่อไม้มีเบิดเลยจ้ะ อันนี้ก็ไปปีนมาจากต้นคักๆเลยนะ นะคะนะ เชิญนะคะเชิญนะคะร้านจันดาวแซบซี้ดค่ะ จันดาวแซบซี้ดนะคะ เข้ามากับกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะนะกด subscribe ให้แน่ กดกระดิ่งติ๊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 งให้ด้วยนะจ้าเด้อ จันดาวแซบซี้ด Channel นะคะนะช่องใหม่ ช่องน้องใหม่ ซอยเป็นกำลังใจให้แน่ด้วยค่ะเด้อค่ะ โอเคค่ะ